จ้ะ นางบุญนา อุทัยบานเด้อจ้ะ อยู่บ้านเลขที่ 67 หมู่ 11 บ้านละหลวง ตำบลหนองแวง อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหารเด้อจ้า หน้ายางมันแข็งจ้ะ มันแข็ง กรีดก็บ่นิ่มมือ ก็น้ำเลี้ยงหลาย คือว่ามันสิเต็มโป เฮามาบีบลงสิ มันสิเหลืออยู่เคิ่งโป น้ำเลี้ยงใสๆ เพราะว่าเฮาเอาน้ำกรดไป เอาน้ำส้มไปหยอดนี่ เฮ็ดได้มันก็บ่แข็งเด้ มันสิตองแดง ตองแดง ตองแดงอยู่ซั่นล่ะ บ่แข็งง่ายดอก ก็แช่ไว้ มันก็สิขึ้นเป็นอัน เป็นคืออันฮังเผิ้ง ฮวงเผิ้งนี่ เป็นฮูเป็นฟอง เป็นฟอง บ่ได้เลี้ยงจั่งซี้จ้า น้ำยางมันก็บ่ค่อยออกปานใดนะ บ่ปานใด พอได้มาใส่โซเล่พาราพรีเมียม ได้มาใส่ตัวนี้แล้วโลด มันก็เลยนิ่ม หน้ายางก็นิ่ม น้ำยางก็ไหลดีจ้า พอเฮามาใส่ตัวนี้แล้วนี่ก็นี่สิล่ะ คือเห็นนี่ล่ะ หน้าแข็ง ยางมันก็แข็ง ไอ้ตัวนี้แหละเฮามาใส่มันเปียกมันนิ่ม พอเฮาปักมีดปุ๊บ น้ำยางมันสิไหลนำก้นโลดนะจ้า ก็รู้สึกว่าดีนะ รู้สึกว่าดีหลายเติบอยู่ ถ้าผู้ใดมีปัญหาเลี้ยงก้นน้ำก้อน น้ำเลี้ยงหลายๆ ก็เปียกยางแข็งก็แนะนำใส่ตัวนี้แล้วจ้าเด้อ นี่ล่ะ โซเล่พาราพรีเมียมจ้า ใส่ตัวนี้ล่ะเด้อจ้าเด้อ